สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่ใน map Build a Zoo อ่า ผมเห็น map นี้ฮิตกันมากเลย ไม่รู้ว่าคนเล่นอะไรกัน ผมเลยลองทดลองเข้ามาเล่นดู ตอนนี้เราอยู่ใน map Build a Zoo นะครับ ตอนนี้ผมใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิป อ่ะ เอ่อ ใต้คอมเมนต์ดีกว่า โอเค ก็ได้ไข่มาเยอะเลย นี่ ดูดิทุกคน ไม่รู้ไข่อะไรบ้าง ไม่รู้ไข่ไหนดีนะ อันนี้จะเป็นไข่ที่คนอื่นเขาให้มาเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันดีไหม เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอวางไข่ก่อน วางเลย เขาให้วางไข่ โอ้สามชั่วโมงเลยเหรอฟัก ที่นี่ อ๋อ อ๋อ มันเป็นสัตว์ทะเล สัตว์ทะเล โอเค ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ อันนี้ก็วางไว้ อันนี้ไข่อันต้า โอเค วางไป ไข่ปลาสิงโต อ๋อ มันเป็นปลาใช่ไหม เลยวางไม่ได้ ไข่อันต้า ไข่ไฮเปอร์ โอเค แล้วก็ไข่ปลาสิงโตอีกหนึ่งอัน เอ้ย ไข่ปลาสิงโตนี่เรายังไม่ได้วาง มันระวางตรงไหนอะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เราสามารถขยายพื้นที่ได้ โดยค่าขยายคือ ห้าพันบาท โอ้โห หนึ่งล้านเลยเหรอ ตรงนี้หนึ่งล้านเลยเหรอ เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันก่อน ก็คือ เกมเนี่ยเขาจะให้เงินเรามา ไม่รู้ว่าผมได้มาจากโค้ดหรืออะไรนะ ผมได้มา สองแสน บาท อ่ะ พอใส่มา ผมได้มา สองแสน ปุ๊บ แล้วก็ อันนี้มีระบบร้านค้า อ่ะ มาดูร้านค้ากันก่อนมีอะไรบ้าง อืม ไข่เพกาซัส โห ศูนย์จุดห้า อืม น่าสนใจนะ ก็มีแพ็คต่างๆ อ่า มีแพ็คผลไม้ อ่า แล้วก็มีไอเทมนำโชคใช่ไหม แต่อยู่ได้แค่ สามสิบ นาทีนะ อันนี้ อันนี้น่าสน อันนี้น่าสน แล้วก็ไอเทมทอง รายได้ทองของผู้เล่น อืม น่าสน น่าสน อุ้ย อันนี้แพ็คตลอดกาล รับได้ไหม อุ้ย รับได้ด้วย ก็มีไข่อะไรไม่รู้ นี่ที่ผมสนใจ วี ไอ พี อ่า อันนี้น่าสนใจมาก แล้วก็โบนัสพื้นฐาน เมกะนำโชคนี่คือเพิ่มโชคคูณสองขณะฟักไข่ โอเค อ่า คูณสองเลยนะ แล้วก็เพิ่มโชคห้าคูณห้าเลยนะ ห้าเท่านั่นแหละ คูณห้า แล้วก็เร่ง อุ้ย อันนี้ อันนี้น่าควรมี เพราะว่าดูดิ ดูไข่เราดิ สามสิบสี่ สามสิบห้านาที สามชั่วโมง สามสิบห้านาที สามชั่วโมง สามชั่วโมง มันนานมาก ใช่ ก็นกฮูกนี่คือช่วยเก็บเหรียญ อ๋อ เก็บเหรียญยังไงอะ ยังไม่รู้เลย ไม่มีตัวละคร เรายังไม่มีตัวละครสักตัวเลย โชคดีในการฟักไข่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เรามีหนึ่งอันนะ ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่ โบนัสเหรียญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เร่งความเร็วฟักไข่ รับเอฟเฟกต์ potion Potion นี่คืออะไร ไม่รู้ น่าจะสุ่มหรือเปล่า น่าจะสุ่มแบบ รับเอฟเฟกต์ทั้งหมด อ๋อ รับเอฟเฟกต์ทั้งหมดของ potion อ๋อ แสดงว่าได้รับหมดเลย ห้า นาที อุ้ยเราเก็บไว้ก่อน อันนี้แล้วก็สินค้าในคลัง เนี่ย มีไข่ฉลาม ก็มีพวกไข่พวกนี้ก็คือ ได้มาจากคนหมดเลยนะ ผมได้มาจากคนหมดเลย แต่แต่ไอ้ไข่ฉลามเนี่ย ไม่แน่ใจน่าจะได้มาจากคนอื่น ใช่ น่าจะได้มาจากคนอื่น กดออกยังไงอะ กดออกได้ไหมโอเคออกละ โอเค ก็วางไปเลย เพราะมันนาน ไข่อะไร ไข่พิซึม วางไปเลย ไข่แพะดำ โอเค เอ้ย นี่ห้านาที สวยสวยสวย ไม่นานมาก อันนี้ขยายเท่าไหร่ นี่ขยายห้าร้อยขยายไปเลย ขยายหมื่นสอง เดี๋ยวผมขอขออนุญาตดูไข่ก่อนนะ มีอะไร ราคาเท่าไหร่บ้าง มีห้าร้อย หนึ่งร้อย สองพันห้านะทุกคน อุ้ย มีบูธด้วย มีบูธ บูธไข่ใหม่ มีบูธไข่ใหม่ อ๋อ เป็นสะพานนะ อันนี้ก็จะมีไข่สัตว์เลี้ยงที่เราจะได้ มีสัตว์เลี้ยงที่โอกาสได้ มีอากาศกลายพันธุ์ด้วย มีอะไรเนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็เพชร เพชรนี่น่าจะติดเอฟเฟกต์หรือเปล่า ติดเอฟเฟกต์เหมือน Grow a Garden อันนี้จะเป็นสายฟ้าน่าจะ buff แล้วก็ไฟ อุ้ย เราปลดล็อกได้นะ ห้าพันบาท ปลดล็อกไปเลย โอเค ปลดล็อกต่อได้ไหม สองแสนเราไม่พอ เราไม่ตังค์ไม่พอทุกคน อุ้ย นี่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  สี่ล้าน ไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอ งั้นก็โชคหนึ่งร้อยเท่า ใช่เหรอ อ่ะ ซื้อมาก่อน หนึ่งไข่ เฮ้ย นี่ไงไข่ปริซึมที่เราได้ อู้ หนึ่งล้านเลยเหรอ เฮ้ย ไข่สีทอง ซื้อไว้ อู้ ไข่หิมะหกล้าน โอ้ ทุกคนเราไม่มีตังค์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ อ๋อ กรุณาทำแบบฝึกหัด ฝึกสอน ให้เสร็จก่อน ไหนฝึกสอน เดี๋ยวเราวางไข่อันนี้ก่อน วางลงไป โอ้ ไข่ระดับตำนานวางลงไป โอเค ประมาณสองนาทีนะทุกคน เราต้องรอประมาณสองนาทีนะ ก็มีอะไร มีอัลบั้ม อ๋อ มีอัลบั้มไข่ อ๋อ นี่ไงมันบอก มีบอกด้วยว่าเราได้ไข่เนี่ย จะได้ประมาณไหน ประมาณไหนนะ เนี่ย โอเค อุ้ย ไข่นี้สี่สิบ สี่สิบล้าน ใช่ไหม แสน หนึ่งร้อยล้าน โอเค ใช่ละ สี่หมื่นล้าน ว้าคุณพระ เราได้ของแพงเหรอ เฮ้ย ดูดิ โหมีไดโนเสาร์นะ ที่แรที่สุด เราต้องรอดูตอนเปิดทุกคน เราต้องรอดูตอนเปิดอะ แล้วก็บัตรผ่าน อันนี้ Battle Pass ใช่ไหม Battle Pass ฟรีแล้วก็พรีเมียม อ๋อ อ๋อ แล้วเราจะเก็บเลเวลยังไงอะ หมุนมี เฮ้ย เรามีตั๋วแปดใบ เราสุ่มเลยไหม สุ่มไปเลยสามอัน ชึบชึบ เอาได้อะไรเนี่ย ได้ไข่เหรอ สุ่มอีกสาม สุ่มอีกสอง เฮ้ย อ๋อ ต้องกดทีละหนึ่งถึงจะเห็น อันนี้มันไปไป อ๋อ ได้ไข่สี่เปอร์เซ็นต์เหรอ อันนี้มันไข่ไหม หรืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชึบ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  ตรงนี้ โอ้โห ไม่รู้นะ ทุกคนผมไม่รู้นะว่ามันดีหรือมันเกลือ เอ้ย อันนี้ potion อ๋อ เราน่าจะได้ potion มาดูในนี้ซิ เราได้อะไรไหม ไม่ได้เลย อันนี้ไข่ฟักได้ยัง อีกหนึ่งนาทีทุกคน ก็สายพาน อันนี้สายพานแล้ว อืม ถ้าเราขี้เกียจรอเราสามารถใช้โร Robux เติมได้ ใช่ แล้วแบบฝึก มือใหม่มันคืออะไรอ่ะ น่าจะต้องฟักไข่หรือเปล่า น่าจะให้ฟักไข่ก่อนหรือเปล่า อืม เดี๋ยวเรารอฟักไข่อีกประมาณ สี่สิบ วิ เรามาดูราคาทุบก่อนดีกว่า เฮ้ย อันนี้ห้าร้อย เราทุบไปเลย อันนี้หมื่นสอง ขอเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่มีตังค์มากก็ไม่รู้ว่าเราใช้ไปแล้วมันจะคุ้มไหม อันนี้ห้าร้อย อันนี้หมื่นสอง อืม เนี่ยใกล้ฟักได้แล้ว อันเนี้ยหนึ่งล้าน ไม่รู้เราจะปลดล็อกได้ไหมนะ ขออนุญาต อันนี้รับเหรียญทั้งหมด อ๋อ เป็นการ อันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ปลดล็อกสามหมื่น บิ๊ก อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นตัวสัตว์เลี้ยงของเราเหรอ หรือยังไง รอแล้วฟักไข่ เคฟัก ปึ๊บ ตัวอะไร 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 ชึบ ลาปิก้า ทอง สอง เหรียญต่อวินาที อันนี้ สามสิบหก เหรียญต่อวินาที แต่พวกนี้ พวกนี้ไม่รู้ว่า จะดีไหม ไหนมีอะไรอีก มีระบบอะไรอีกไหม ที่เราต้องเรียนรู้ อ่ะนี่ไง เมื่อกี้มีระบบอาหารเข้ามา เพิ่งเห็น เนี่ย เราต้องซื้อใช่ไหม อ๋อ หลังจากรับประทานอาหารเป็นเวลาสิบหกวิจะได้รับความอิ่ม อ๋อ แสดงว่าตัวละครมีความอิ่มใช่ไหม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอามาใส่อันนี้เฉยๆ ไหนเอาให้อาหารสิ ชึบชึบชึบ อ๋อ เลเวลจะอัพขึ้น อ๋อ level up ขึ้นก็โตขึ้น แล้วโตขึ้นแล้วทำอะไรได้ โตขึ้นแล้วทำอะไรได้ นั่นแหละครับที่ผมอยากรู้ โตขึ้นแล้วทำอะไรได้ ให้อีกสิ ให้อีกได้ไหม ให้อีกได้อยู่ ตังค์ไม่เพิ่มนะทุกคน ตังค์ไม่เพิ่มนะ ตังค์ไม่เพิ่ม ตังค์ไม่เพิ่ม แต่ว่าโตขึ้นเฉยๆ อืม น่าจะมีอันนี้ แล้วอันนี้ล่ะ เหมือนกันไหม อันนี้ราคาโลบ อ๋อ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเงินใน เอ้ย ฝั่งขวามือเนี่ย ขวามือเราเป็นเงินในเกมนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือถ้าเราอยากปลดล็อกสองคู่เนี่ย ก็จะเป็น Robux อ่ะ Robux นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้องละ อุ้ย อันนี้ฟักได้แล้ว ฟักเลย ไหนได้อะไร ขอตัวดีๆหน่อย อุ้ย ฮิปโป สามพันเลย ทุกคน สามพันเลย ให้อาหารได้ไหม ให้อาหารไม่ได้ ให้อาหารไม่ได้ ทุกคนให้อาหารไม่ได้ หรือว่าต้องเปลี่ยนไปใส่นู่นเหรอ เปลี่ยนมาใส่นี่หรือเปล่า อืม เข้าร่วมกลุ่มของเราเพื่อรับข่าวสารและรหัสลับ อ๋อ น่าจะเป็นพวกโค้ดแหละทุกคน แล้วตอนนี้เราปลดล็อกได้ยัง โอเค ปลดล็อกได้แล้ว ต้องใช้ ห้าพัน เหรียญ โอเค ใช้ไปเลย เขาบอกให้ซื้อเหยื่อ แล้วก็ชีส หนึ่งชิ้น ชีสนี่จะเป็น อ๋อ ตกปลาเหรอ ตกปลาใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เราได้เบ็ดมา แล้วก็เลือกเหยื่อ แล้วกดตกไป อ๋อ ต้องคลิกด้วยนะ ต้องคลิกด้วยนะ คลิกเร็วๆบอก ต้องได้ไข่ ได้ไข่สาลาย โอเค ไหนเขาให้ทำอะไรต่อ เอาวางใช่ไหม วางฟัก โอเค เอ้า เดี๋ยวนะ ถ้างั้นเราเอาไข่พวกนี้วางเลย วาง วาง เอาวางได้ไหม อ๋อ ต้องเป็นสีฟ้านะทุกคนถึงจะวางได้ อันนี้ น่าจะต้องปลดล็อกหรือเปล่า ใช่ไหม สินค้าผลไม้ได้รับการ refresh โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวโชว์เหมือนฝั่งนู้นใช่ไหม น่าจะใช่ทุกคน อืม อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เรามีนี่ไง แต่ของเรามันติดบัฟ นี่ไง สองกิโลสองเหรียญต่อวินาที โอเค ไหนมีอะไรอีกอ๋อนี่ไงเราติดบัฟอะไรเนี่ย โบนัส บวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัสสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ อ๋อ แสดงว่าอันนี้ก็คือ เพิ่มบัฟให้สัตว์เลี้ยงแล้วด้วยนะทุกคน อ๋อ ผมรู้แล้ว ข้อดีของมันก็คือนี่นี่เอง เราได้ตั๋วทุกคน เราได้ตั๋วมาสุ่มหนึ่งใบ สุ่มไปเลย ไหนได้อะไร ขอเบสอะ ขอเบสอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ ได้ไหม โอ้โห potion สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สัตว์เลี้ยงก็ได้นี่ น่าจะเท่น่าดู อ๋อ นี่ไง มีภารกิจทุกคน มีภารกิจ มีภารกิจ ตกปลา ยี่สิบ ครั้ง ปลาที่กลายพันธุ์ใช่ไหม ก็ใช้ยา สิบ ขวด บวก ร้อยยี่สิบ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย อี เอ็กซ์ พี ฟักสัตว์เลี้ยงกลายพันธุ์ สิบ ตัว เราเพิ่งฟักไปหนึ่งตัว ให้ของขวัญ ยี่สิบสี่ ชิ้น กดถูกใจบ้านอื่น ยี่สิบ ครั้ง ก็เล่นออนไลน์ สอง ชั่วโมง ซื้อผลไม้ระดับตำนาน หนึ่งผล มอบของขวัญ สาม ชิ้น ถูกใจบ้านคนอื่น สาม ครั้ง ฟัก ไข่ แปด ฟอง แล้วก็ ตกปลา ห้า ครั้ง ขายสัตว์เลี้ยง หก ตัว โอเค แสดงว่าเราขายสัตว์เลี้ยงที่เราแบบ ไม่ถูกใจได้นะทุกคน ฟักไปเลย แน่ มีข้อเสนอจำกัดเหรอ ไม่เอา เอาแล้วยีราฟ โอ้โห อันนี้ดีกว่าอีก ฮิปโปดีกว่าเยอะเลย อุ้ย แป๊บเดียวเรามีเงินหนึ่งล้านแล้วทุกคน เรามีเงินหนึ่งล้านแล้วแป๊บเดียว ไวมาก ไหน ผมเห็นไข่หนึ่งล้านอยู่นะ ผมจำได้ว่ามีไข่หนึ่งล้านนะ อันนี้เพชรเหรอ ซื้อมาก่อน เห็นสวยดี <laughs> ก็ฟักเลย นี่ ห้านาที โอเค รอได้อยู่ พิซึม แต่อยากได้แบบ ได้แบบอันเนี้ย ทุกคน อ้าว ซื้อไม่ได้เหรอ อ๋อ ตังค์ไม่พอ โอ้โถ ตังค์ไม่พอก็ไม่บอก นี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็หนึ่งล้านละ โอเค หนึ่งล้านละ แต่อยากได้แบบ อุ้ย ติดบัฟหิมะ มันแพงเหรอ บัฟหิมะทุกคน เก้าแสนเลยนะ ซื้อไปก่อน ไม่รู้ดีไหม ซื้อมาก่อน ก็ฟักเลย ฟักข้างหน้านี่แหละ นี่ เจ็ดนาที โอเค มีไหนก็ฟักบ้าง อันนี้อีกหนึ่งนาที อันนี้อีกยี่สิบห้า โอเค อันนี้อีกนานเลย ตอนนี้เงินเราเหลือแค่สามแสนนะทุกคน เราไปซื้อเหยื่อดีกว่า ตกปลาเล่นดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาเราฟักแล้ว ฟักเลย ตัวอะไร <laughs> ปลา ปลาอะไรเนี่ย ทำไมหน้าตามันกาก ทำไมหน้าตามันกากจังอะ โอเค ซื้อมาเลย ซื้อมาเยอะๆเลย โอเค แล้วก็ตก อุ้ย ตกน้ำ ไป เปิดเลย ตกปลาอัตโนมัติ โอเค ไข่สาหร่าย ก็อันนี้สายพานเราปลดล็อกได้แล้วนะ ปลดล็อกไปเลย บวกรายได้ด้วย อากาศต้องปลดล็อกหนึ่งล้านนะทุกคน โอเค เก็บไม่น่านานนะ ดูจากสัตว์เลี้ยงของเราแล้ว <coughs> โอ้ นี่ไงมีความระดับหายากด้วย โอเค โอเค มีแต่ไข่สาหร่ายทุกคน โอเค อุ้ยมังกร เพิ่งเห็น อันนี้ฟักได้แล้ว เอาฟักเลย อันนี้น่าจะเป็นไข่หนึ่งล้านนะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นไง นี่ไง โอ้ ฮิปโปยังแรงกว่าเลย นี่ เห็นปะ จนแป๊บเดียวหนึ่งล้านละ ไหนมีไข่อะไรน่าสนใจเปล่า สายพานอัพได้แล้ว ปลดล็อกเลย ไหน ผมขอดูมังกรหน่อย มังกรคืออะไรอ่ะ แสดง quest เฮ้ย รับได้ ต้องไปทำอะไรอ่ะ เออ เรารับได้แล้ว เรารับคะแนนได้ปุ๊บ แล้วไปทำอะไรต่อ อ๋อ เอามาซื้อ ยาลัคกี้ แล้วก็อันนี้คืออะไร ส้ม เป็นอาหารนะทุกคน นี่ไง มีไข่ด้วย อืม ยิ่งเก็บเยอะยิ่งอันนี้นะทุกคน แล้วเคสนี้มันหมด หมดเวลาเท่าไหร่อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดู โห เล่นไปเพลินนะทุกคน เล่นไปเล่นมาเพลินนะ เพลินมาก แล้วก็ ไหน มีไข่อะไรน่าสนใจให้เราอีก มีไหม อันนี้คือไข่อะไรอ่ะ ทำไมมันเท่จังเลยอ่ะ มีวงแหวนข้างหลังด้วย นึกว่าถังซาน <laughs> จริง เหมือนถังซานจริง โอ้ นี่ไงไข่ฮิปโป อุ้ย ไข่ ไข่ที่เราได้ฮิปโป ฮิปโปยังอันดับสองเองทุกคน ก็ถูก ดูดิ ยังได้สองสามพัน เราลองคิดดู นี่ ไข่พวกนี้มันฟักออกมา แล้วเราจะได้อะไร เออ จริง รอดูเลย โอเคครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ก็ขอขอบคุณครับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ครับ